Spiritual experience คือความเจนจัดในทางฝ่ายวิญญาณ ที่หาได้ทุกวันทุกวันทุกวัน ได้ผ่านสิ่งใดไปก็มีความรู้ความเจนจัดในสิ่งนั้น ต้องการสิ่งนี้แหละมากเข้ามากเข้าเพื่อเป็นอาหารของวิญญาณ สรุปความว่ากายก็กินข้าวปลาอาหารเป็นอาหาร จิตก็ต้องการการบริหารจิต ที่ถูกต้อง เป็นอาหาร วิญญาณก็ต้องการความเจนจัดในเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณในชีวิตประจำวัน เป็นอาหาร มันได้อาหารกันอย่างถูกต้องทั้งสามฝ่ายอย่างนี้แล้วก็เรียกว่ามัน เพียงพอเกี่ยวกับอาหาร เราอยากจะ ให้มนุษย์ ในความเป็นมนุษย์หมดปัญหา จึงต้องรู้จักจัดปัจจัยให้แก่มัน แต่เราจะมุ่งเรื่องฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณเป็นส่วนสำคัญ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ละเอียดประณีต แล้วมี ความหมายลึกซึ้ง เหมือนอย่างว่าไอ้คน ตาดีเป็นง่อยขี่อยู่บนหลังคนตาบอดแข็งแรงนั่นนะ คอยคนตาดีคอยสั่งให้คนตาบอดกระทำทุกอย่าง ถ้าคนตาดีมันทำอะไรผิดพลาดมันก็พลาดไปหมดไอ้คนตาบอด ก็พลอยรับไอ้ความผิดพลาดนั้นไปด้วย เนี่ยถ้าจิตมันทำผิดไปแล้ว ร่างกายก็พลอยได้รับ ความเสียหาย ด้วย เราจะต้องให้ความถูกต้อง แก่ความแก่ ฝ่ายจิตใจหรือฝ่ายวิญญาณนั่นเป็นส่วนสำคัญ เดี๋ยวนี้คนในโลกเขาไม่เห็นว่าเรื่องฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องสำคัญ ไปสนใจกันแต่เรื่อง ทางกาย เป็นสุขสนุกสนานกันแต่เรื่องทางกาย ฝ่ายจิตมันจึงทราม นั่นในโลกนี้มันเต็มไปด้วยปัญหา ของคนจิตทราม คนจิตทรามนี่ไม่ใช่มนุษย์ไม่อยากเรียกว่ามนุษย์ เลยไม่มีโอกาสพูดว่ามนุษย์จิตทราม ถ้าเป็นมนุษย์จริงจิตมันทรามไม่ได้จิตมันสูงเรื่อย ที่นี่มันไม่เป็นมนุษย์มันเป็นแต่คน มันก็มีโอกาสที่จะ เป็นคนมีจิตทราม คือถูกหลอกล้อนอยู่ด้วยอารมณ์ ของกิเลส กำลัง มีอยู่อย่างหนาแน่นทั่วไปในบัดนี้ แม้แต่เพียงป้ายโฆษณา ตามข้างถนนเพื่อสิ่งเหล่านี้ ก็พอที่จะทำให้เด็กๆของเรามีจิตทรามหมดไปทั้งบ้านทั้งเมือง ลูกเด็กๆของเรามีจิตทรามไปทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะป้ายโฆษณาแบบนี้ ไม่ต้องไปดูไปฟังไปเล่นถึงโรงที่แสดงดอก เพียงแต่เห็นป้ายโฆษณาข้างถนน ก็จิตทรามพอแล้ว จนทุกคนเนี่ยสนใจแต่เรื่องเนื้อหนัง จะพูดทางภาษาศาสนาเขาเรียกว่าเรื่องเนื้อหนัง พูดตรงกว่านั้นก็เรียกว่าเรื่องกามารมณ์ พูดตรงกว่านั้นก็เรียกว่าเรื่องทางเพศ เรื่องทางเพศนี่ เป็นเรื่องฝ่ายเนื้อหนังเป็นเรื่องฝ่ายร่างกาย มันขึ้นอยู่กับร่างกาย อยากจะแยกกันให้เป็นที่เข้าใจสักหน่อยว่าถ้าเรื่องของความรักโดยบริสุทธิ์เป็นเรื่องจิตใจ ถ้าเป็นเรื่องของกามารมณ์นั่นมันเป็นเรื่องทางร่างกาย ถ้าเป็นเรื่องความรักบริสุทธิ์ อยากจะรวมเป็นอันเดียวกันโดยจิตใจ มันร่างกายไม่ต้องแตะต้องกันเลยก็ได้ถ้ามันเป็นเรื่องของความรัก อันบริสุทธิ์ แต่ถ้าเป็นเรื่องกามารมณ์แล้วมันเป็นเรื่องของร่างกาย